Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านนานกเขียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โดยมีนางรุ่งทิวาบุญศรี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน และมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หก คน ได้แก่ นางสุนทรีชัยโคตร นางสาววรารัตน์รุ่งมณีลักษณ์ นายณัฐวุฒิคำประเทือง นางสาวกาญจนาเกิดทโสม และนางสาวสิริพรคำสิงห์ โรงเรียนบ้านนานกเขียน มีวิสัยทัศน์ดังนี้ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านนานกเขียน จะมุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมนำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม ก้าวนำด้วยเทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานชาติสากล โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มาร่วมจัดการศึกษาและพัฒนา นวัตกรรมการนิเทศภายใน HUG NAKA MODEL ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี โรงเรียนบ้านนานกเขียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน โดยให้มีการจัดการเรียนรู้ที่สนองความต้องการของนักเรียน อีกทั้งยังมีการจัดการวัดผลและประเมินผลจัดทำหลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติในการวัดและประเมินผล โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากขึ้น โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ไอ เอฟ ที อี ด้านการบริหารจัดการศึกษา ด้วยนวัตกรรม HUG NAKA MODEL โดยที่รูปแบบนวัตกรรม HUG NAKA MODEL มีความหมายดังนี้ H Heart หมายถึง ร่วมกันสร้างความตระหนัก มีการจัดการประชุมครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และผู้คนในชุมชน เพื่อร่วมกันออกความคิดเห็น ถึงปัญหา วิธีทางแก้ และหนทางสู่การพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน U Unity รวมรู้จักปัญหา ศึกษาปัญหาที่จะนำมาพัฒนาร่วมกัน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ G Growth การพัฒนา มุ่งพัฒนาสองเรื่อง ได้แก่ การพัฒนาบุคลากร และการพัฒนางาน N Need นำมาสร้างองค์ความรู้ ทำการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน ที่คณะครู นักเรียน ร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ให้ดีเลิศ A Action มุ่งสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกับครู นำรูปแบบกระบวนการนิเทศภายในมาใช้ในสถานศึกษา K Knowledge นำความรู้มาปรับใช้และเผยแพร่ขยายเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้รับผิดชอบโครงการ รายงานการดำเนินงาน กิจกรรมและนิเทศ A Authentic Assessment วัดและประเมินผล ครู นักเรียน และผู้ปกครองของนักเรียนทุกคน มีเจตคติที่ดี รู้และเข้าใจปัญหาการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีและสื่อการสอนให้มากที่สุด สอง เพื่อเสริมสร้างเจ็ดคติที่ดีต่อการนิเทศ การนิเทศจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา และครูให้เกิดความมั่นใจว่าการนิเทศจัดการเรียนรู้สามารถช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนการสอนได้ สาม เพื่อกระตุ้นให้ครูเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพ พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ให้ความสำคัญและประโยชน์ของการนิเทศ พัฒนาตนเอง และนิเทศเพื่อนครูด้วยกันอย่างมีหลักวิชา และมีรูปแบบชัดเจน สี่ เพื่อให้การนิเทศในโรงเรียนเกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ห้า เพื่อให้ครูเกิดความภาคภูมิใจในวิชาชีพ และมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง เป็นครูมืออาชีพอย่างมีมาตรฐาน และมีประสิทธิภาพ หก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถพื้นฐาน ผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที และ เจ็ด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนมีความสนใจในเนื้อหาบทเรียนมากขึ้น เนื่องจากครูมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีในสื่อการสอน ก่อให้เกิดความน่าสนใจต่อผู้เรียน นอกจากนี้ นวัตกรรมนิเทศภายใน ยังช่วยให้ครูมีความรู้ ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนและครูผู้สอนมีความเข้าใจและรู้กลยุทธ์ที่จะนำมาสอน หรือถ่ายทอดความรู้ให้เกิดประสิทธิภาพ ทำให้เห็นปัญหา และคิดวิธีการแก้ปัญหาในการเรียนการสอนได้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม ก่อให้เกิดบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่ดี เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น
กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทักษะชีวิตทักษะอาชีพ ซึ่งเป็นโปรเจกต์สำคัญของโรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งดำเนินการโดยคุณครูวรารัตน์ รุ่งมณีรักษ์ คุณครูณัฐวุฒิคำประเทืองนะคะ
ผลลัพธ์ที่เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน คือผลการทดสอบความสามารถพื้นฐาน ผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แต่ละรายวิชาเพิ่มขึ้น และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บางรายวิชาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน
กพทวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งต้องเป็นหนึ่ง
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน